นี่เรามาทำไมที่นี่เนี่ยฮะ มาทำไมที่นี่โอ้พอดีพวกเราอะอยากจะมาสร้างโรงแรมมาที่นี่นะครับนายจ๋า อ๋อได้เลยครับ เอ่อแล้วนี่ชายสองคนอ้าวจำกันไม่ได้เหรอเพื่อนแตงโม ฮะเออแล้วเอ็งรู้ชื่อเราได้ไงเนี่ยฉันข้าวโพดฉันแอปเปิ้ลไงล่ะจำฉันไม่ได้เหรออ๋อโอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยเออเจ้าฟักทองอ่ะฮะอะไรเหรอนี่พวกนายนายรู้จักเขาด้วยเหรอทำไมจะไม่รู้จักล่ะเราก็เล่นกันเนี่ยตอนนั้นน่ะที่เราเป็นเพื่อนกันน่ะอ๋อ โอเคเอ๊ะแล้วว่าแต่ทำไมโรงแรมนี้มีตู้อ่ะ มีตู้มีตู้เออมันมีตู้เยอะแปลกๆอะนะไปเหอะช่างมันเถอะบางทีโรงแรมเขาอาจจะมีตู้เก็บของเยอะนะ โอเคทะลุไปเลย อืม อืม มีอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยนะเพื่อน ใช่นะฉันก็พูดเองฉันไม่เห็นมีไม่เห็นเจออะไรเลย ไปแล้ว ให้กว่า เอ๊ะทำไมมันแปลกๆ เฮ้ย ฉันว่าไม่น่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเฮ้ยนี่ไงมีตู้เก็บของให้เข้านี่เร็วๆรีบไปเข้ากันเลย เออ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  เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าน่าจะแปลกก็แหละนะเจ้าข้าวเจ้าข้าวโพด เอ้าอะไรกันเนี่ยเออก็แค่ไฟตกเองอ่ะไม่เอาดีกว่าฉันว่าเข้าตู้ดีกว่านะ เฮ้ยทำไมเขาเข้าตู้กันน่ะ คุณกระโปรดครับคุณกระโปรดครับ คุณผมเสียสละให้คุณก็ได้นะครับคุณเข้าตู้ไหมครับเออฉันก็ว่างั้นแหละเข้าดีกว่านะ บ๊ายบายนะเพื่อนแล้วอ้าวตู้มันเต็มแล้วคุณโอเคใช่ไหมฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฉันขอบคุณแกมากเลยบ๊ายบายเอ๊ะเออทำไมมันมีคนอยู่ข้างหลังฉันเลย เอ๊ะ นี่มันคุณรัฐนี่ โอเค คุณอยากผ่านทางไปทางนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมหลีกทางให้นะครับ โอ้ย โอ้ยโอเคคุณไปได้เลยครับ วี เฮ้ย ทุกคนออกกันมาได้เลย เอ๊ะจริงเหรอ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้สามารถไปกันต่อได้แล้วแหละสงสัยโรงแรมนี่ไม่น่าจะปกติแล้วแหละนะ เอ๊ะทุกคนนี่ประตูห้องต่อไปแล้วนะโอเค ได้เลย ไปแล้วนะ โอ้เจ้าฟักทองระวังด้วยล่ะ โอเคเจ้าแอปเปิลด้วยนะ ฉันด้วย เอ๊ะแล้วเมื่อกี้นี้เจ้าไม่ได้เข้าตู้อะแล้วทำไมเจ้าถึงรอดมาได้ อ๋อเมื่อกี้มันมีปีศาจตัวดำๆตัวหนึ่งอ่ะ มันบอกว่า อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนมันบอกว่ามันจะขอผ่านทางอ่ะมั้ง อ๋อ แล้วเราเข้าตู้ทำไมก็ไม่รู้แต่ฉันว่าเข้าตู้ดีกว่านะ เพราะบางทีมันอาจจะแบบว่าหลายคนมันอาจจะฆ่าก็ได้นะ เออ ก็ถูกต้องอย่างที่ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าแอปเปิลพูดนะ ใช่ใช่ใช่ไปไปกันดีกว่า เอ๊ะ ห้องนี้มันห้องมืดนี่นะ โอ้ เออทำไมอยู่ดีๆไฟมันดับอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อดีกว่า บางทีไฟมันอาจจะเสียก็ได้นะ โอ้ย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 เกิดอะไรตัวอะไรเนี่ยอ้าอ้าอ้า อ้า อ้าฉันเจ็บจังเลย เกิดอะไรขึ้นทำไมมันหายไปอ่ะ เมื่อกี้ฉันโดนมันกัดดีนะเนี่ยกัดไม่ตายเนี่ย โอ้ ก็ดีของแกไปนั่นแหละนะ อืมไปดีกว่า ไปต่อดีกว่า ไปด้วย ขอไปด้วย ไปด้วย โอ้ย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 ฉันก็โดนเหมือนกันโอ้ยโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยก้มหน้าอย่าไปมองมัน เอ้ยเอ้ยเฮ้ยฉันหันหลังฉันไม่มองหน้ามันก็ได้ เปิดประตูเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้เอง เฮ้ยเปิดประตูแล้วเว้ย โอ้ยมันหายไปแล้วทุกคนนะเหรอ โอเคพวกเรารอดจากนี่มาได้แล้วด้วยนะเนี่ยดวงดีมากเลยนะไปกันต่อดีกว่า เฮ้ยนี่มันดวงตาอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย นั่นน่ะสินะฉันจะเจออะไรหรือเปล่าอ่ะ อืมไปกันต่อดีกว่าทุกคน เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า นั่นคือปีศาจจอมโหดอ่ะ ฮ่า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  ยา